หล่อแล้วจ้ะลูก
โอ้โหแม่ ผมตกใจหมดเลย
ลูกเราโตเป็นหนุ่มแล้วนั่นเนี่ย
นั่นสิ เมื่อไม่กี่เดือนก่อนยังใส่ชุดมัธยมอยู่เลย
งั้นผมไปก่อนนะครับ เปิดเทอมวันแรกผมไม่อยากไปสาย
จ้า ตั้งใจเรียนนะลูก
อย่ามัวแต่มองสาวล่ะ
สาวอะไรล่ะพ่อ งั้นผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไม่รู้ลูกเราจะเข้ากับเพื่อนใหม่ได้ไหม
นั่นน่ะสิ ลูกเรายิ่งขี้อายด้วย กลัวว่าจะไม่มีเพื่อนเหมือนตอนมัธยม
ไว้ตอนเย็นเราค่อยถามลูกอีกทีแล้วกัน
พ่อ มาได้แล้วเดี๋ยวผมสาย
งั้นผมไปก่อนนะ
แหมสวยไปให้ใครดูจ้า
เอาเป็นผู้หญิงอะก็อย่าอยู่สวยนะคะ
แต่ถ้าไม่สวยก็หยุดเถอะ
แหมอย่าคนไม่มีเทส
เออ เมื่อเด็กกับสายจะไปไหนต่อปะ
ไม่อะว่าจะกลับหอเลย
อืม พ่อเรากำลังมารับเหมือนกัน เดี๋ยวต้องไปทำธุระต่ออ่ะ
งั้นเราก็รีบกลับกันเถอะ
อืมพวกแกลงไปก่อนเลยฉันมีนัดเอาของกับอาจารย์ข้างบนตั้งแต่เที่ยงละบ๊ายบาย
ไปเจอกัน
อืมงั้นเราก็ไปเถอะ
พ่อมาพอดีเลย
พาไปสวัสดีพ่อหน่อย
พ่อครับ นี่มาเดือเพื่อนใหม่ที่ผมเล่าให้ฟัง
สวัสดีค่ะ
งั้นเราไปก่อนนะ ไว้พรุ่งนี้เจอกัน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
เป็นอะไรนะคุณ ตั้งแต่รับลูกกลับมายังไม่หยุดถอนหายใจเลยนะ
คุณว่าช่วงนี้ลูกเปลี่ยนไปไหม
อืม ก็ไม่นะ มีแค่มาถามเรื่องการจัดดอกไม้กับตุ๊กตา ทำไมนะคุณ มีอะไรหรือเปล่า
ก็เพื่อนใหม่ไอซ์เป็นตุ๊ดน่ะสิ
แล้วไงล่ะ ไม่เห็นแปลกตรงไหนเลย
แปลกสิเป็นผู้ชายอยู่ดีๆทำไมต้องทำตัวผิดเพศด้วย
โหยคุณ โลกมันไปถึงไหนแล้ว ไม่ว่าเป็นเพศอะไรก็เป็นคนเหมือนกัน
ถ้าไอซ์มันเป็นตุ๊ดตามเพื่อนล่ะ
มันไม่ใช่โรคติดต่อนะ ต่อให้ลูกเราเป็นหรือไม่เป็น ก็เป็นเรื่องของเขา ชีวิตของเขาให้เขาตัดสินใจเอง
แต่เราก็มีสิทธิ์ห้ามนะถ้าลูกเราเดินทางผิดหรือคบคนไม่ดี
ไม่ว่าจะเพศไหนก็มีคนดีและไม่ดีทั้งนั้นแหละ
แต่
พอพอ เลิกคิดมากเรื่องนี้ได้แล้วลูกมีเพื่อนก็ดีแล้วนี่หรือว่าคุณไม่อยากเห็นลูกมีเพื่อน
ไอคิดยังไงกับเรื่องแต่งงานลูก
ฮะ ทำไมพ่อถึงถามผมเรื่องนี้ล่ะครับ
ก็เราเป็นลูกผู้ชายไงมันต้องแต่งงานอยู่แล้ว
ผมยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยครับพ่อ
ไอฟังพ่อนะ เราเป็นลูกผู้ชาย ต้องบวชต้องรับใช้ชาติต้องแต่งงานมีครอบครัว
ตอนนี้ผมขอมีความสุขกับปัจจุบันก่อนนะครับ งั้นผมขอเข้าบ้านก่อนนะพ่อ
เป็นไงบ้างลูกวันนี้เรียนเหนื่อยไหม
ไม่ค่อยเหนื่อยครับ ได้เจอเพื่อนๆ ช่วยอธิบายในเรื่องที่ผมไม่เข้าใจด้วย
เพื่อนคนนี้น่ารักจังเลยเอ๊ใช่คนชื่อมะเดื่อไหม
ใช่ครับเมื่อเดือคนนิสัยดีแล้วก็น่ารักกับผมตลอดเลย
กินน้ำก่อนสิคุณ
พ่อลองกินอันนี้ดูสิครับ
ไอ้ทำไมจับช้อนแบบนั้น
ก็ช้อนมันมันนะพ่อ
งั้นกินข้าวต่อเถอะ
กินเยอะๆนะลูก
ครับแม่ โห แอร์เย็นจังอะพ่อเบาให้ผมเลยสิ
ไอ้ทำอะไรอ่ะ
ทาลิปมันครับ
ทาทำไม
ปากผมมันแห้งอะครับ
มันจำเป็นต้องใช้ด้วยเหรอของพวกนี้
พ่อเลิกตะโกนก่อนได้ไหมครับ ทำไมช่วงนี้พ่อโมโหง่ายจัง แม่บอกพ่อแล้วใช่ไหมว่าเย็นนี้เราจะไปกินข้าวด้วยกัน
เพื่อนไอซ์จะไปด้วยใช่ไหม
ครับ แม่เขาอยากรู้จัก เฮ้ยโทรศัพท์ไอ้อยู่ไหนอะ น่าจะลืมไว้ในบ้านนะพ่อ รอผมแป๊บนึงนะ
ทำหน้าให้มันดีๆหน่อยสิคุณเดี๋ยวเพื่อนลูกมาก็เกรงกันพอดี
รู้แล้ว
สวัสดีนะคะ
หวัดดีจ้ะหนูชื่อมะเดื่อใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณแม่
มามางั้นทานข้าวกันดีกว่าอยากสั่งอะไรเพิ่มก็สั่งได้เลยนะลูก
ครับแม่
เป็นไงมะเดื่อตอนอยู่มหาลัยลูกชายแม่ดื้อไหม
ไม่เลยค่ะแม่ ไอเรียบร้อยจนหนูกับทรายเนี่ยอายเลยนะคะ
เออแล้ววันนี้ทำไมทรายไม่มาด้วยล่ะ
อ๋อทรายเขาติดธุระครับ
อืมงั้นคราวหน้าค่อยนัดกันใหม่ละกันเนาะ
ครับแม่ ไปมาเดี๋ยวกินกัน
ขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ
คิตตี้มารุอี้หรอ
ฉันไปรับโทรศัพท์จริงๆ เดี๋ยวมา
หืมแซ่บเวอร์ร้านนี้ทำถึงมาก
นี่ไอ้เมื่อไหร่จะเลิกคบเพื่อนคนนี้สักที
ทำไมถึงพูดกับลูกแบบนี้
ก็ดูสินับวันยิ่งทำตัวแปลกตั้งแต่ไปคบกับไอ้ตุ๊ดนั่น
หนูว่าหนูขอตัวกลับก่อนดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
พ่อทำแบบนี้ทำไมอ่ะนั่นเพื่อนผมนะ
ก็ตั้งแต่แกคบกับมันอ่ะแกเปลี่ยนไปเยอะรู้ไหม
ใช่ครับผมเปลี่ยนไปเพราะเมื่อเดี๋ยวเขาเป็นความสุขให้ผมไง
ฉันผิดหวังในตัวคุณมาก
ไอ้กินข้าวมายังลูก ทำไงดีลูกยังไม่หายโกรธผมเลย
ก็สมควร
แต่ที่ผมทำไปเพราะหวังดีกับลูกนะ
คุณทำเพื่อตัวเองต่างหาก
ก็ผมไม่อยากให้ใครมามองว่าลูกเราผิดเพศนี่ ถ้าเขาไปเจอคนที่รังเกียจอ่ะ ลูกเราจะทำยังไง
รังเกียจ เหมือนที่คุณทำกับมะเดื่อนั่นเหรอ
คือผม
แล้วมะเดื่อเขาทำอะไรผิดล่ะ เพศนี้เขาไม่มีความรู้สึกไม่มีหัวใจหรือไง
ผมเป็นพ่อที่แย่เนาะเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่น่าเคารพเลย
ฉันเข้าใจคุณนะ เพราะไอซ์เป็นลูกชายมาตลอด เราให้ลูกได้แค่ร่างกาย ส่วนที่เหลือให้เขาเลือกเองนะ ถ้าคนในครอบครัวยังรับไม่ได้ แล้วลูกเราจะหันหน้าไปพึ่งใครได้ล่ะ
ผมว่าผมจะไปขอโทษลูกและขอโทษมะเดื่อด้วย
อืมแล้วงานของอาจารย์ธวัชชัยอ่ะต้องทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็เขาให้เราวิจารณ์แล้วก็เขียนรายงานส่งอ่ะ
อ๋องั้นถ้าไอไม่เข้าใจตรงไหนอ่ะไอทักมาเดือไปนะ
พวกแก ฉันขอกลับบ้านก่อนนะ แม่ทักมาตามแล้วอะ
อีกแล้วเหรอ เราไม่เคยไปไหนสามคนด้วยกันสักครั้งเลยนะ
ขอโทษนะ พอดีแม่ฉันรีบให้กลับไปดูอาม่าที่ป่วยอะ
อ้าว ทำไมแกไม่เคยเล่าให้ฉันฟังเลยล่ะ
ตอนนี้อาม่าอาการดีขึ้นแล้วอะไม่ได้เป็นอะไรเยอะหรอก
ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้นะ
ขอบใจนะ เดี๋ยวฉันกลับก่อนละกัน บาย
มาเดือ
หืม
ขอบคุณนะที่ยังเป็นเพื่อนกับเราอ่ะ
แล้วทำไมฉันต้องเลิกคบด้วยล่ะ
ก็เรื่องพ่อ
คิดมากไปแล้ว
ยังไงไอ้ก็ขอโทษแทนพ่อด้วยนะ
คิดว่าฉันเพิ่งเคยโดนคำพูดแบบนั้นครั้งแรกหรือไง ฉันสตรองกว่าที่แกคิดอีกนะ
ไอ้ พ่อขอคุยด้วยได้ไหม
พ่อ
พ่ออยากขอโทษมะเดื่อที่พูดไม่ดีแถมทำตัวแย่อีก พ่อมองโลกแคบไปแต่ตอนนี้พ่อเข้าใจทั้งสองคนแล้วนะ
สองคน พ่อหมายความว่าไงครับ
ไม่ว่าลูกจะเป็นเพศไหนหรือจะรักเพศเดียวกันพ่อก็โอเคนะขอให้ลูกมีความสุขก็พอ
หนูว่าพ่อ กำลังเข้าใจผิดอยู่นะคะ
ใช่ครับผมกับมะเดื่อเราเป็นเพื่อนกัน แล้วผมก็ชอบผู้หญิงด้วย
จริงค่ะ และตอนนี้หนูกำลังทำหน้าที่แม่สื่อให้อยู่
นี่มันหมายความว่ายังไง
ห้องไหนอ่ะ ห้องนี้หรือเปล่าอ่ะ
หาห้องเรียนอยู่เหรอ
ครับผมกำลังหาห้องเรียนอยู่อะครับ
ไม่ต้องพูดพอก็ได้ เราก็น่าจะรุ่นเดียวกันนั่นแหละ
อ๋อครับได้ครับ
โอ้ยไม่ต้องเกรงหรอก ถ้าเจอกันบ่อยๆเดี๋ยวก็ชิน อ๋อเราชื่อมาเดี๋ยวนะ
ผมไอครับ
แล้วนี่หาห้องอะไรอยู่อ่ะ
เออ ห้อง C สี่ศูนย์สองครับ
เอ้า ห้องเดียวกันเลยนี่ ไปพร้อมกันไหม
มาเดือ โอ้ยลมบ้าอะไรเนี่ยรู้งี้มัดผมมาก็ดีแล้ว
อยากสวยก็ต้องทนนะคะ
นี่ใครอะเพื่อนใหม่เหรอ
อืม ชื่อไอซ์ในคณะเดียวกับเรานั่นแหละ
อ๋อ สวัสดีไอซ์พอทรายนะ
สวัสดีครับ
ปะเล่นกันเถอะ
สวยเนาะ
ใช่ สวย เออ เราชมมาเดือนนั่นแหละ
ชอบก็จัดไปเดี๋ยวใส่เสลี่ยงให้เอง
เสลี่ยง เสลี่ยงคืออะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยรอด้วยดิ
แล้วที่พ่อเห็นกิ๊บกับที่คาดผมในกระเป๋าลูกล่ะ
ฮะ นี่แกยังไม่เอาไปให้ทรายอีกเหรอ
ก็คนเขินนี่
เม็ดเยอะแถมเซตุ้มในขนาดเนี้ยจะมีแฟนกี่โมงฮะ
คุยกับตัวแม่ก็สับเยอะแบบนี้แหละครับพ่อ
สงสัยพ่อต้องรบกวนให้มะเดื่อช่วยสอนแล้วแหละ
ไม่รบกวนเลยค่ะเรื่องแค่เนี้ยก็กิ๊กก็หว่างสำหรับหนูมาก
นี่คำเก่ายังจำไม่ทันหมด คำใหม่มาแล้วเหรอ
เอ้ามาเดือดไม่มาอีกเหรอ
ยังอ่ะ
มาเวลากระเทยตลอด
ทรายไอมีอะไรจะให้ด้วย นี่
โอ้ยน่ารักอ่ะ ขอบคุณนะไอซ์ มันไม่ใช่วันสำคัญอะไรนี่ ไอซ์ให้เราทำไมอ่ะ
ถึงไม่ใช่วันสำคัญ แต่เราอยากสานสัมพันธ์ พอจะเป็นไปได้ไหม
นี่ไอซ์
ไอชอบทรายอ่ะ ชอบตั้งแต่วันแรกที่เจอเลย นี่ไอเลือกเองเลยนะ ไม่รู้ว่าทรายจะชอบไหม
ชอบสิ ไอรู้ได้ไงว่าเราชอบดอกไม้อ่ะ
เรา ลองมาคบกันไหม
เออทรายขอยังไม่ให้คำตอบได้ไหมอ่ะ ทรายรู้สึกว่ามันเร็วไปอ่ะ
เร็วไปเรื่องอะไรหรอ
เออก็เรื่องที่ไอซ์ถามเมื่อกี้ไง
เออไอถามว่าอะไรนะ
ลองคบกันดูไหม
ครบครับ ไอจะคบกับทรายครับ
ขี้โกง
เราเป็นแฟนกันแล้วนะ
แบบนี้ก็ได้เหรอ
นะครับเราเป็นแฟนกันนะ
อืมเป็นก็เป็น
มีแฟนสักทีนะลูกชาย
หืมเจ้าเล่ห์ได้พ่อมาเต็มๆเลยนะ
ต้องขอบคุณแม่มากเลยนะครับที่ให้คำปรึกษาเรื่องดอกไม้
ลืมขอบคุณใครไปหรือเปล่าจ๊ะ
ครับขอบคุณนะครับแม่สื่อคนสวย
ขอโทษนะคะนี่มันเรื่องอะไรกันหรอ
เรื่องอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆอ่ะจบแบบ happy ending จ้ะ
ทรายครับนี่แม่กับพ่อผมเอง
สวัสดีค่ะคุณลุงคุณป้า
หืมลุงป้าอะไรกันจ๊ะเรียกพ่อกับแม่สิ
ค่ะคุณพ่อคุณแม่
ห้องมาก
พ่อดูในต๊อกมา
โอ้โห จอสั่นอึ้งตึ้งโลกตะลึงมากค่ะคุณอา
น้าคือใคร